ไม่ใช่เลแน่เลย เลเปล่าวะ
ตัก ตักวางเลยดีกว่า
ไม่ใช่เลใช่ปะ ถ้าวางแบบเนี้ย
พี่มีไปส่งของเหรออ๋อตักไปส่งของเหรอ
พี่มีนั่งอยู่นี่ไงพี่มี
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ขึ้นตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย
อ้าว นั่งตักหรือเปล่า
ขึ้นมาอยู่นี่
อ๋อ จะนั่งตักคุณพ่อ
ขึ้นบน iPad เลย
อยู่บนโต๊ะนี้
Yes.
นอนไปนู่นแล้ว
ทำได้
เป็นไงเทียบกับ My Mommy อันไหนดังกว่ากัน นี้ฉันได้แมสหน้าเรียวมาแล้วนะคะวันนี้
งานตามหาอีกแล้ว ถามทุกวันเลยงานขาว
ใช่ต้นทุนมันตกไม่กี่บาทเองนะพี่ต่อตัวเพราะว่ามันได้เยอะมาก ได้เยอะจริง
พี่ว่ามัมมี่ดังกว่า
ๆไม่มีแล้วอ่ะ
แต่นี้ก็ใช้ได้นะแต่มัมมี่มันดัง
บริษัท บริษัทมัมมี่คือปิดไปแล้วไม่ทำมาแล้วอันนี้คือบริษัทใหม่
โอ้โห ขายดีจนปิดเลยเหรอ
เออ <laughs> ขายดีจนปิดกิจการอ่ะพี่
กระสอบนี้งานอะไรคะ
เสื้อยืดแฟชั่นค่ะ
ยืดขาวล้วน
ยืดขาวล้วน
ผู้หญิงนะ
อ่ะเมื่อกี้จะทำอะไรกดแชร์เหรอ ฮะ เออ อ๋อจะกดดูว่ามันได้กี่ตัว
ยืดขาวล้วนหญิงครับ US ครับผม
เสื้อยืด เสื้อยืดหญิงขาวล้วน
น่ารักน่ารัก
โอ้โห355ตัวเลยเหรอ350ตัวบวกลบได้เลยพี่350 3,200หาร350อุ้ยต้นทุน9 บาททุกคน
ตกตัวละแค่9 บาทเองหรือนี่
พาราเท่าไหร่คะ
อะไรอันนั้น
3200 ค่ะพี่ต้นทุนเฉลี่ยแค่9 บาทเองใครรับรีวิวพิมพ์รับเลยนะคะไม่มีค่าเดินทาง
เออ แสนเก้า ไม่เห็น
ไม่มี
ไซส์แบบ S S S X S
XS S M L XL ไม่เกินนี้นะจ๊ะหุยทำไมตัวนี้แบบไอ้นี่น่ารักจังเลยอ่ะเธอดูดิ พี่ตัวนี้แบบโซคิวมากทุกคน เอานะ ของเพิ่งมาลงนะมีประมาณ10ลูกเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะ พี่กองแก้ว
สาว สาวสาว สาวสาวหุ่นดีมาทางนี้
หุ่นแบบเราอะนะ ภาษาหุ่นดีแบบนี้มาทางนี้เลยจ้ะโอ๊ย
เรือค่ะ
ต้นทุน9 บาทเอาเลยนะแม่ พี่พรี350ตัวบวกลบโคตรเลิศ โคตรเยอะ ว้าว ว้าว เลย เธอดูดิเธอ ที่แบบ
คือตอนเนี้ยนะพี่ขาวล้วนกับดำล้วนนะ ขายได้อยู่แล้วรีบเอา
ตัวนี้คือสวยมากทุกคน โอ้โหน่าจะติดคออุงอนู่นแหละ
อืม ต้องซักหน่อยพี่มันจะได้สวย
เนาะถ้าซักแล้วคือสวยเลย รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ สาวๆวัยรุ่นได้วัยผู้หญิงผู้ใหญ่ได้โอ้ตัวนี้น่ารักมากเลยอะทุกคน
ๆได้หมด
ถ้าสดชื่นอ๋อไม่ใช่
รวมเลยมันแบบ
โซคิวไหมนี่ขนาดยังไม่ได้ซักรีดนะทุกคนยังสวยขนาดนี้เลย
ที่ Y2K มากเลย
สวัสดีค่ะ
อืม
พี่วรรัตน์ คนดี คนเดิม อันนี้เป็นอันนี้สวย น่ารักมาก ใครเข้ามาแล้วฝากกดสวัสดีกันได้นะทุกคน วันนี้ค่ะใช้ไมค์อันตัวใหม่นะคะ เราก็จะมาเทสเสียงกัน เสียงคมชัดดีไหมพี่ๆอุ้ยคอวีมีบ้าง ตัวไหนไม่สวยเปื้อนเสียทิ้งไปเลยนะ ตัวนี้น่ารักอ่ะพี่ๆ มันจะมีขาวโอโม่กับขาวครีมนะคะ
อืมเฉด โอ้
ขาวโอโม่ขาวเวอร์วังเนี่ยอย่างนี้ขาวเวอร์วัง
เฉด
มันจะขาวเวอร์วังขาวจั๊วะ มันเรียกว่าอะไรนะ เดฟเหรอ
เบตตี้
เบตตี้ปะ
เบตตี้
เบตตี้บู
น่ารักมาก พี่พิมมี่แต่งเป็นตัวนี้ <laughs> เห็นไหมตลกนะ
ใหญ่เกินไปหมดเลย
ใส่เริ่มตั้งแต่ XS เลยพี่ วัยรุ่นสาวๆ น้องๆ ได้หมดนะ
คือมันเยอะมากอะกระสอบนึงคือ
อุ๊ย
ฮารี่คือฮารี่
ระหว่างนี้ค่ะก็จะโชว์ไปก่อน อุ้ยน่ารักงานปัก ตัวนี้งานปักป้ายห้อยน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ขาวไม่โอโม่ทิ้งไปเลย ขาวอึมครึม ตัวนี้ขาวอึมครึม
อ่ะเธอ ไปดูก่อน
คือลูกหนึ่งอ่ะ มัน350ตัวพี่จะคัดทิ้งไปสัก50ตัว ขี้เกียจซักรีดก็แล้วแต่นะพี่นะ คือยังไงมันก็กำไรอยู่แล้วนะจ๊ะ ขายงานกระสอบไม่อยากให้ทุกคนเป็นคนคิดมากนะพี่ คือเราขายของเราก็จะ อุ๊ย พูดขายของไม่ได้เลย เอาเลย นะ เกิดแต่กับ
มีไหมลงมีการ์ตูนปะ
ฉันนี่แหละ
ดูไหมที่แบบ ลายการ์ตูนมาแบบ เล็บไม่มี แต่ลายการ์ตูนอย่างเดียว
เธอคัดก่อน ตัวนี้มา อันนี้อะไรนะ เนี่ยการ์ตูน พอแล้วมั้งมุก ไม่เฉียดพื้น3200นะพี่3200นะ มาพี่มินมาทางนี้ พี่มิน พี่เมน come on พี่เมน เอาให้มุก เอาให้มุก จบอันนี้ไปก็ได้พี่แม่จะได้หยิบได้ รับรีวิวเอานะพี่ <laughs> ใครรับรีวิวเอานะจ๊ะ แม่เอานะเอานะ ไป นี่ค่ะ สินค้าขายดีทุกคนค่ะเสื้อยืดคละไซส์นะคะเสื้อยืดแฟชั่นขาวล้วนป้ายมงกุฎฟ้าตัวแรกน่ารักมากค่ะน้องเบตตี้ของเรานั่นเองสติ๊กก็มาทุกคนงานโดยรวมสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างแต่อยู่ในระดับที่น้อยพี่ๆเอาไปอะกำไรแน่นอนนะคะต้นทุนตัวละ9บาทเท่านั้นค่ะยกกระสอบ 3,200 เป็นงาน US นะคะ45กิโล ราคา 3,200 บาทนะ350ตัวบวกลบได้เลยพี่ๆสนุกค่ะ ลูกค้ายกกระสอบไปแล้วเปิดคัดแยกหัวผ้าขายยังไงก็กำไรนะพี่บางคนคัดตัวสวยๆได้สัก150ตัวอุ้ยได้ทั้งทุนและกำไรแล้วค่ะ หางผ้านำส่องไม่ต้องคิดเยอะเลยนะจ๊ะ เขาเป็นใครเนาะ วันอะไรเนี่ยเธอ
Wonder Woman
ของ
นี่คือ Wonder Woman เหรอ ขาวโบ๊ะคนหรือของ คนหรือของ เสียกดแชร์หน่อยดิ ไปค่ะ นี่ หัวผ้าลายการ์ตูนสวยๆนะคะบางตัวก็จะเป็นสกรีนสีพื้นนิดๆหน่อยๆนะคุณพี่ ฟอนต์ก็มีนะคะพี่ๆคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะ ยกกระสอบไปแล้วนะคะเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะจ๊ะทุกคนอุ้ยดูข้างหลังสิ
เอาเซ็ตนั้นใช่ไหม
เซตนั้นน่ารักเนาะ เขาเรียกว่า baby tee
มัน
ฮะ โอ้โหรวยก็ขนาดนั้นนะลูกเนาะ มาค่ะ ขอแบบสาวๆน่ารักน่ารักนะคะวัยรุ่นก็ได้คุณพี่ขอไซส์ไม่ใหญ่นะทุกคนไซส์จะเริ่มประมาณ XS S M L ขอไม่เกิน XL นะคะสาวๆหุ่นดีวัยรุ่นเชิญทางนี้ได้เลยอย่าลืมนะคัดหัวผ้าเสร็จแล้วเอาไปซักรีดคลีนสำคัญมากๆจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะจ๊ะ พี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยใครเห็นคลิปนี้ การ์ตูนนี้เห็นบ่อย
ถามไปตั้งหลายรอบว่าใครมีการ์ตูนเอามาเอามา
เนี่ยเขายกให้เธอตรงนี้ไง
ก็ไม่หยิบมาค่ะ ที่แบบ
ช่วงนี้ขายดีทุกคนค่ะ ของมาไม่เยอะนะเกรด A ส่วนใหญ่นะเกรด B มาเยอะพี่ นี่เห็นไหม ถ้าซักรีดนี่ยิ่งสวยนะทุกคน งานลดนี่ ช่วงนี้ขายดีมากนะคะสำหรับงานขาวล้วนขาวสกรีนของเรา ใครใช้ของเยอะๆนะคะไลฟ์สดลงตลาดนงตลาดนัดพี่ทักมาคุยกันหลังไมค์ได้เลยนะ กระสอบแรกก็ได้ราคาส่งแล้วค่ะ ใครใช้ของเยอะๆ 5 ลูก 10 ลูกนะคะ ทักมาได้เลย ของเพิ่งลงแหละ มีไม่เยอะหรอก แต่ว่าช่วงนี้ที่เอามาเปิดรีวิวเพราะว่าคนถามเยอะนะคะสำหรับงานขาวล้วน สวัสดีทุกคนครับ พี่เข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน
ลองกีฬา ไปไหน
นี่อะไรอะ ทอมเหรอ งานหัวผ้าพี่ขายแพงหน่อยนะ ห่างผ้าน้ำสองขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยดาร์ทค่ะพี่เห็นไหม ไซส์เขาสวยนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก อุ๊ย ดาร์ทส่งตัวทุกคน คัดแยกทำกำไรยังไงก็ขายได้ขายดีนะคะ คัดแต่หัวผ้า 150 ตัว ส่วนที่เหลือน้ำสองไม่สวยนะคะ พี่ขายราคาลดหลั่นกันลงมาเลยก็ได้นะคะ เพราะงานเสื้อขาวเนี่ย มันจะมีหลายเฉดสีนะพี่ จะมีทั้งขาวโอโม่ ขาวธรรมดา ขาวครีม ให้พี่ๆคัดแยกก่อนขายกันด้วยนะคะ จุ๊บจิ๊บละ หัวผ้าได้เยอะอยู่เนาะ เนี่ย ใครมีเวลาเอาไปแช่ข้ามคืนเลยนะ แค่แนะนำเลย พี่ๆสามารถหาคลิปนะคะ ที่ว่าเกี่ยวกับการซักผ้าขาวได้ในช่องทางออนไลน์ทั่วไปเลย เดี๋ยวนี้เขามีสอนกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ไอ้น้ำยาไฮเตอร์มาเลยอ่ะพี่ ใครได้ลองเนาะ หุยใหม่จริง ใครซื้อผ้าลูกค้าไปอ่ะ แล้วมันเหลืองใช่ปะ อุ้ยออกเลยแต่ต้องรีบซักแล้วทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวสีเปลี่ยนนะจ๊ะ บางตัวสกรีนนะ บางตัวสกรีนหลัง ใครรับรีวิวแจ้งได้ ใครซื้อ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็ซื้อได้นะจ๊ะ นี่ แชมป์ big logo จ้า อุ้ยน้องทอมทุกคนค่ะ ใครรับกระสอบนี้แจ้งได้เลยนะ หรือใครจะเอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะคะ มีทั้งคอกลมคอวีเลยพี่คุ้มมากๆเลยนะ ลูกหนึ่ง350 ตัวบวกลบ ถ้าสเวตเตอร์ hood แค่จะมีเป็นงาน US ค่ะพี่ โอ้ย
เอาผมเบอร์อะไร
หมดแล้วครับ ลูกค้าเพิ่งเห็นนะผมเฟอร์
อะไรจะขนาดนั้น
ตั้งแต่วันไหน ดูแล้วกัน พี่เขา อะไรวะพี่
ราว อ่ะ มาเลย ดาร์ต big logo พี่จ๋าไซส์จะไม่ได้ใหญ่มาก บางตัวแบบเป็น baby tee อ่ะทุกคน น้องๆวัยรุ่นนะคะ ชอบมากเนี่ยพวกนี้ สาวๆก็ได้นะคะ มันเป็นเสื้อยืดแฟชั่นนะพี่นะเนี่ย เป็นงาน US นะคะ จำนวนตัวเยอะมาก เกรด A ด้วยรุ่นนี้
งานอะไรครับ เท่าไหร่
เสื้อยืดขาวแฟชั่นทุกคน อาเรียกองนั้นขึ้นมาเลย กองเล็กๆนั่นน่ะ โอเค อุ้ยตัวนี้ยังสวยอยู่เลยเนาะ พี่ตัวนี้คือยังสวยอยู่เลยนะเนี่ย ขึ้นหัวผ้าได้นะทุกคน
ใช่
โอ้จริง
เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยสวยมาก
นี่ชีเฮ้ยอันนี้สวยนะฟอนต์แบบเนี้ย
สวยเนาะ
ฟอนต์เขียว ชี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 
บางตัวเป็นคอกลม บางตัวเป็นตัวคอวีนะพี่ คุ้มมาก
อันนี้สวยอยู่เลย
เออลายสวยจังเลยอะ ตัวไหนเปื้อนเหลืองพี่ทิ้งไปเลย สนใจมันมาก เพราะว่าเราได้กำไรอยู่แล้วแหละ
นี้ก็ต้อง350
350บวกลบเธอ เนี่ย คัดตัวไม่สวยไปสัก50ตัวเหลือ300ตัวพี่ยังกำไรเลยรู้ปะ บางคนแบบขี้เกียจทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่มีสวย
พี่ตัวนี้น่ารักมาก
อะไรอะ
พี่ตัวนี้น่ารักมากอ่ะ ตัวนี้เป็นฟอนต์คือน่ารักเลยอ่ะ
บางตัวก็เป็นฟอนต์เนี่ย
โอ้ดูดิ
เมคอินเนี่ย
ทรงสวยมากเลยอ่ะลอนดอนไป ลอนดอนของเรา อุ้ยแต่อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วนะทุกคน สั่งฮูดไหมพงไหมพรม
โอ้ยฮูดขายดีมาก
ไปขายก็ได้นะ โอ้ฮูดออกดีมากเลยอ่ะช่วงเนี้ย
ขายดีมาก
กองเลยอะ
หรอ
ขายดีมากจริง
มีต้องเติมนะเธอ เดี๋ยวเปิดร้านเติมของอีกนะทุกคน วันจันทร์วันจันทร์เออดูดิ
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยนะ
เห็นไหมแขนต่อ baby tee
ใช่จะต้องไป
คลีน
คลีนก่อนแช่คลีน
หัวผ้านี่แน่นๆ จุกๆ ทำไมจุกอิ่ม
อ้าวนี่ไงไม่รู้จักแบรนด์เหรอ DKN นะเนี่ย
เอ้ยสวยอ่ะน้องตั๊กมันไม่รู้จักไงน้องตั๊ก
ตายแล้วเหรอกล่อง
เออน้องตั๊ก
เมฆ ไม่ใช่เมฆ
น้องพี่เมย์เหรอ
เพราะว่าอยู่ฝั่งนี้เนาะ
อุ้ยสวยมากอะทุกคน
เนี่ยเป็นฟอนต์เล็ก
เร็วๆเร็วๆใครซื้อเดี๋ยวจะซื้อต่อตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอ้ยยังหาเสื้อผ้าใส่ไปทะเลไม่ได้เลยเนี่ยพี่ใส่ตัวไหนก็บวมไปหมด
ๆทะเลเขาก็ไม่ต้องแต่งเยอะเขาก็ชิล
อ๋อเหรอโอ้ทะเลแสนงาม
เออ ใส่ชุดนอนไปก็ยังได้เลยใช่ไหมทะเลอ่ะ
<laughs> ทะเลมีชุดว่ายน้ำยัง มีสไลเดอร์ด้วยนะเองหาชุดว่ายน้ำกันไปเลย
เลยบอกก็ใส่เสื้อธรรมดาเนี่ยแหละพี่ได้ไหม ให้น้องน่ารักจัง
สรุปมีชุดว่ายน้ำแล้วใส่ไม่ได้พี่ เหมือนงูกินแหนมอ่ะโอ้กูไม่เห็นกลัวคนอื่นเห็นแล้วก็จะ โอ้
เฮ้ยตัวนี้เรามีสวย
เนาะน้องนมอ่ะลายน่ารักมากเลยอ่ะ
ลาย อืม ลายไม่ค่อยเห็นเลยแบบ
เอาพี่เร็วๆเร็วๆเร็วๆเอาเร็วๆเร็วๆเลยเร็วๆเลย ฮะ ไม่ได้นะทุกคนอุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะเห็นไหมเสื้อยืดวัยรุ่น วัยละอ่อนวัยกระเตาะ นอกแตกนอกแนก กดหรือยังขอจอขอใจมาหรือยัง รวยนี่คือจะต้องนั่งให้ได้เลยนะ
บาง อืมเขาจะเป็นแบบ CEO ไงประธานบริษัท
เออ เฝ้าดูคนทำงาน
ท่านประธาน
โอ้ย
จับตาดูอยู่นะ
ใครอู้ปุ๊บ
<laughs>
ท่านจะ
ไม่แล้วท่านทำไมมองไปทางเดียวอ่ะท่านต้องมองให้รอบๆเนาะ
สาวอย่างเดียวเลยนะ ท่านสาวเลยนะ
ก็จะไปนี่ได้ไง
เดี๋ยวเจ้าทาสอู้งานอะไรอย่างนี้ไง
ท่านต้องมองรอบๆนะท่านอย่าระแวงทางเดียว
เอาเลยนะพี่นะ
อุ้ยอันเนี้ยบัสไลเยียปะเนี่ย
การ์ตูนไงตัวเนี้ยที่มันเป็นหุ่นยนต์
ทอยไง ที่มันอยู่ในทอย
Toy Story
บัสไลเยียป่ะตัวเนี้ยพี่เจน ไม่รู้อ่ะ
USA พ่อใหญ่ทรัมป์ของเรากับสีจิ้นผิงวันนี้นะคะเป็น best friend กันแล้ว
ฉันนึกถึงคำพูดมาเดี่ยวเลย
จิ้นผิง เอ้ย พี่ถัง เดี๋ยวแม่ส่งไปอยู่กับหลวงพ่อที่วัดเลยเดี๋ยวกัน พี่มันเยอะมากๆเลยนะเนี่ยใครจะมาให้ดูขนาดนี้ไม่มีทางนะคะ
พี่มันคือเสื้อขาวที่มีสกรีนและฟอนต์
เออ
แล้วก็การ์ตูน
ใช่ค่ะ ตัวไหนไม่สวยเปื้อนเสียทิ้งไปเลยนะแม่มานั่งใส่จงใส่ใจเล็กน้อยๆนะ
บาง
เอาแต่ตัวสวยๆก็พอเนี่ย หัวผ้านี่หลักร้อยได้เลยนะเนี่ยหลักร้อยร้อยร้อยเนี่ย
หัวผ้าทั้งลายเลย
เออ
เฮ้ยนี่สวย
สวัสดีค่ะ พี่เอ็มเป็นยังไงบ้างพี่เอ็ม เอาเสื้อดำไปขายไหมพี่เอ็ม
ตัวนี้สวยจังอะ
เสื้อดำอีก100ตัวเราขายไปยังเธอ
ขายแล้วจ้า
เดี๋ยวต้องมันเปิดแล้วพรุ่งนี้เปิดเสื้อดำแล้วก็มาแบ่งแพ็คให้พี่กัน ใครจะสั่งนะรีบสั่งนะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวหยุดเสาร์อาทิตย์นะ ส่งของอีกทีก็คือวันจันทร์เลยนะคะ
เฮ้ยตัวนี้
สตรอเบอรี่ใคร
เด็กผู้หญิงกับสตรอเบอรี่ตัวนี้แพงอยู่นะ
เขาเป็นไอ้นี่เหรอการ์ตูนเหรอ
กินได้แล้วจะน่าจะ
การ์ตูน เนี่ย
อ๋อสตีทมาอยู่นี่ได้ไงอะ
ปล่อย
ตาเซ
ไป
you know สติท
You know Stitch ตาแซ you don't know เหรอ
ตาสติท
ตัดคะแนน
เออแต่คะแนนจิตวิสัยเลยแพท
สติทอะหน้าเหมือน พี่มุกอะดูไว้
หน้าเหมือนหน้าเหมือนหนูอะ
นี่ดู
อะไร
อะไร
เลงต้องสอนน้องอะเนี่ยสตีท อุ้ยสีพื้นมีหนึ่ง
เอ็งอย่าไปดูเอ้ยอันนี้อะไรเหมือนเลย
เหมือนฮาเหรอ ไม่ใช่
เมื่อกี้มีไปแล้วค่ะ
เนี่ยบางตัวมันจะเป็นสีครีมนี่ปักเหรอเธอ
ใช่ใช่ใช่ปะอ๋อไม่ใช่มันเป็นเหมือนรีด
ไม่ใช่ไม่ใช่ปัก เป็นพิมพ์ลายอ่ะ
เหรอแต่สวยนะ
อุ้ยแต่สวยอ่ะเออสวยสองตัวเลยออกมินิมอลเลยเนาะ มันเป็นขาวครีมนะพี่บางตัว ขายเด็กๆก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันจะตัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ขายเด็กๆวัยรุ่นนะคะ แบบพวกเรา วัยรุ่นแบบพวกเรานะคะ แบบซื่นชอบมาก
ไม่ได้อันนี้น่ารักมากเลย
อะไร วัยรุ่นตอนปลายเหรอ
เป็นเบบี้ทีอ่ะเป็นเบบี้ที
ใช่ แบบไอ้นี่ไงสกินแบบ
เบบี้ทู
แล้วแบบอิงอะไรอย่างเงี้ย หุ่นอิงอะไรอย่างเงี้ย
ว้ายเนี่ยหมีภู
หมีภู
อยู่ไม่รู้จักหมีภูเหรอดิสนี
วันนี้เขาออกจะแมสนะหมีภูอ่ะ
ย์ เออ
หลิน
ลิน
หลินท่าหางยาว
ลินก็ <laughs> อาจจะแมสนะหมีภู
คอปก อาจจะมีเจอบ้างนะคอปกนะทุกคน
แล้วก็บอกไปตัวอะไรครับ
แต่เองดูการ์ตูนเรื่องอะไรล่าสุดที่เองบอกเองบอกพี่มาเลยว่าล่าสุดที่เองดูการ์ตูนเรื่องอะไร
อุ้ยเนี่ย เบบี้ทีอีกแล้ว
อ๋อเลือกแล้วเอามาครับ
อะไร
เขาบอกว่าแพทเลือกแล้วเขาถึงเอามาวาง
อะไรอ่ะ แพทเป็นคนเลือก
เลือกแพทปัดอย่างนี้เลยจ้ะแพทไม่ได้ดูเนาะเมฆเนาะ
พี่บอกว่า
ถ้าแพทเห็นนะไม่รอดหรอกเนี่ยเมาส์เนี่ยเมาส์เนี่ยเมาส์เมาส์
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์เนาะ เอาไปโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
แพทบอกแพทก็รู้จักอยู่นะอุ้ยเนี่ย
เออ
Toy Story เห็นไหม
Toy Story
Toy Story กับ The Gang บอกแล้วนะพี่น้องๆมันไม่ค่อยดูการ์ตูนหรอก
นี่ฟอนต์แบบนี้น่ารัก
คิคุอโนเนะอยู่
อันนี้
อุ้ยลายลูกมงลูกไม้อย่างนี้น่ารักจังเลย
สวย เนี่ยพี่มุกเองก็ไม่รู้จักเหรอเนี่ย
อะไร ไหนดูดิตัวอะไร
ศาสตราจารย์
ไม่ใช่ฉันเนาะ
นี่ไง
ฉันเป็น
หน้ามันเหมือนหนูเอ้ยหน้ามันเหมือนไอ้นี่เลยที่พี่เจเลี้ยงอ่ะ
แฮมไอเนี่ยอ๋อชิงก้า
ไอ้ก้า
ฉันเป็นเลย เจ้าหญิงในเรื่องอะไร
หน้าเหมือนไอ้ก้าเลยว้ายมิกกี้เมาส์น่ารักมากโซคิวเห็นไหม
นี่ อยากจะตีมันว่ะ
ที่ผมยาวๆอ่ะ
ตัวอะไรนะอ๋อ
ลาพันเซล
ไม่ใช่
อะไร
ไอ้นี่
แม่มด
ไอ้นี่ไง
ตัวอะไร
ผมยาวๆมีหลายเรื่องนะละครไทยก็
ผมยาวๆสีดำๆเหรอ
การ์ตูน
ช่วยได้
ไม่ใช่
เอานี่มาให้หน่อยดิที่ร้อยอ่ะที่ร้อย
คุณยายวรนาถ
เออ
อุ้ยน่ารักเนอะพวกเนี้ยพี่เห็นไหมบางตัวคือทรงน่ารักมาก คอวีมีบ้างนะทุกคนส่วนใหญ่คอกลม
นี่เซเลอร์มูนปะเนี่ย
น้องโทโร่ บ้างมา เฮ้ย
อันนี้ใหม่มากเลยสติกเกอร์ยังอยู่เลยพี่
เห็นไหม
เดี๋ยว
บางตัวก็เลิศเลิศนะแม่นะ อเมริกา พ่อใหญ่ทรัมป์ของเรา เอ้ยมุกไม่ได้เป็นสะใภ้พ่อใหญ่ทรัมป์หรอสะใภ้ใหญ่
มุกไม่ได้มายืนตรงนี้หรอก
โดนเก็บเหรอ
อืม ลองไปดูลองไปดูอาจจะดีก็ได้
MTV
นี่วันเดอร์ แบบนี้ก็น่ารักนะ
Wonder Woman ใช่ งานปักอุ้ยตัวนี้เห็นหลายตัวแล้วนะ ถ้าตัวไหนซ้ำกันแสดงว่าเขาเป็นมือหนึ่งนะจ๊ะ โปรดรับทราบกันไว้ตรงนี้ว่ามันคือเบอร์มือหนึ่งนะคะ ถ้าตัวไหนแบบลายเดียวกัน หรือถ้าโลสต็อกอะไรอย่างเงี้ยพี่ อะไรให้ดูหมดเลยเหรอ 350 ตัวคุณพระ
พี่รับได้นะ
รับเถอะ พี่ต้องเห็นถึงความพยายามของพวกเราในการรีวิว
เชื่อ
เนี่ยตัวละ
พี่
9 บาทยังรีวิวขนาดนี้เลยอะพี่คิดดูแล้วกัน
จริงๆถ้าเป็นท่าออกกำลังกายนี่ก็อาจจะ
แต่สวยนะ สวยนะเอาจริง
สวย
เอาไปซักขึ้นมานี่คือ
เลิศไหมเลิศเลิศ
เลิศเลย ตัวธรรมดาแบบสมมุติพี่จะขายสัก59ก็ได้
เออแล้วตัวไม่ธรรมดา
50 บาทก็ได้ ตัวสวยๆข้างหลังหลักร้อยอยู่แล้วหลักไอตัวหัว
เออ เอาหัวหลักร้อยอ่ะอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวช่วยซื้อหัวผ้าตัวละ100 2 ตัว
นี่อันนี้
หางก็คือ20 บาทก็ได้
ใช่ ไอตัวละตัวเหลืองตัวเปื้อนอะ
ทิ้งทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลยเนาะไม่ต้องสนใจเนาะ
พี่ขัดไอ้นี่พี่ขัดหัวก่อน
เยอะแยะ
ไม่ต้องใส่ใจใยดีเขานะ
อืม
300 กว่าตัวจะเอาโหเอาสัก100 ตัวก็กำไรแล้ว
100ตัวขายตัวละ100ก็10,000แล้วป๊าด
มันน่ารักมากเลย อันนี้เดี๋ยว
เอาออกไป น่ารัก
ไปพัดลมได้ปะ มุกกี้ มุกกี้
ชอบผ้ามันมากเลย
โคมโคม
ระวังสะดุด
เข้าไป
เข้าไปเท่ากับ นี่เป็นคนที่เดียวกับพี่เมฆปะเนี่ย
สวยๆ เลิศๆนะจ๊ะใครรับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม ใครซื้อเยอะๆ5 ลูก10 ลูกทักมา ลูกเดียวก็ราคาส่งแล้วนะจ๊ะนี่หัวผ้า ทั้งหมดนะแม่ ทั้งหมดเลยจะบอกว่านี้น่ารักมาก เบบี้จี นี่ หัวผ้าก็ออกรถออกปังอยู่นะสาวเอาไปซักไปรีดไปคลีนกันนะ อุ้ยต้นทุน9 บาทเอาอะไรมาไม่คุ้มแคปหน้าจอแล้วก็สั่งกันเลย